สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ดวงความรักของธาตุดิน ราศีธาตุดินก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีมังกร อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่นะคะก็อยู่นะคะใต้คลิปนี้เนาะหมอพิมพ์ไว้แล้วนะคะ ดวง ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของผู้ใดผู้หนึ่ง หมอไม่ได้เจาะจงถึงบุคคลใดเป็นพิเศษนะคะ อย่าเอาการดู ดวงทั่วๆไปเนี่ยไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่าง คงไม่ตรงกับทุกคนแน่ๆนะคะ หมอมินอยากให้คุณดูแค่เป็นแนวทางนะคะ ไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันค่ะธาตุดิน ธาตุดินไพ่ใบแรกของคุณ The Judgment Judgment เป็นไพ่ไพ่ผลการกระทำนะคะ กรรมเนี่ยมันหมายถึงกรรมทั้งดีหรือไม่ดีนั่นแหละนะคะ ก็คือพฤติกรรมการกระทำหรือ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของการปลดล็อกตัวเองปลดปล่อย ถ้าให้หมอพูดตรงๆคือ ถ้าคนไหนคือคนที่ใช่ นะคะ ก็จะยังอยู่นะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ใช่มันยกกระโดมันต้องจบไปนะคะ ตรงนี้มันง่ายๆมากเลย เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้น love yourself first ค่ะ การเริ่มต้นรักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง หมอมินว่าน่าจะมีหลายๆท่านแล้วที่คิดแบบนี้ มาดูกันนะคะตรงนี้นะ บางคนหมอบอกเลยนะคะ เป็นคู่วิบาก ไปไปกับกับวนวนเวียนเวียนที่ไม่ขาดจากกัน คุณเห็นไหมไพ่ The Wheel กับไพ่ Judgment ไพ่สองใบนี้โยกกัน Wheel ก็คือโชคชะตานะคะ แต่แน่นอนแหละทุกคนเจอกันมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ บางคนเจอกันนะคะ อาจจะสร้างบุญกันมานิดหน่อย นอกนั้นก็เคยมีปัญหาสร้างบางอย่างที่ไม่ดีต่อกันมา มันทั้งมันมันเลยทำให้เราคบกัน มีทั้งเรื่องที่ไม่ไม่ดีต่อกันและเรื่องที่ดี เลยทุกข์เลยสุขเอาง่ายๆค่ะ มีทั้งทุกข์ทั้งสุขที่มันไม่ขาด คุณเห็นไหม บางคนหมอมินเชื่อว่ายังวนๆเวียนๆ เดี๋ยวห่างไปเดี๋ยวมีปัญหาก็วนกลับมา แต่มันไม่ได้ชัดเจนอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่หมอเห็นคือ คุณนะคะ เริ่มมีสติแล้วโยกกับ The Hermit เริ่มคิดเริ่มทบทวนจะเอายังไงกับความสัมพันธ์แต่ทำพลันโยกกับหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยนะคะ คุณต้องการความเปลี่ยนแปลง ถูกไหมคะ คุณต้องการความมั่นคงทางด้านความรัก เช่น คุณคบกับใครนะคะ มันก็ต้องมีบันไดเนาะขั้นหนึ่งสองสามการคบกัน ไม่มีใครอยากอยู่กับที่ไม่ชัดเจนโอ้ยคบเป็นปีก็อยู่อย่างนั้นนะคะ มันต้องเห็นทิศทางและได้ชัดเมนเนี่ย ถ้าคบกับใครนะคะสองปีไปแล้วยัง ไม่ได้อะไรชัดเจนยังไม่มีอะไร มันจะค่อยๆเฟดตัวจากกัน ไพ่ตรงนี้มันต้องได้ลงเอยแล้วนะคะ ไม่เกินสองปีหรือสามปีมันต้องลงเอยแล้ว Judgment คุณต้องการการเปลี่ยนแปลง คุณต้องการการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ถ้าไม่ใช่หมอมินว่ามีหกไม้เท้าตรงนี้ ท่านไหนบางคนอาจจะพยายาม move จากตรงนี้หมอเชื่อว่าอย่างนั้น นะคะ พยายามอยู่บางคนนะคะแปดถ้วยความสัมพันธ์มันไม่ถูกเติมเต็ม นะคะ มันไม่ถูกเติมเต็ม บางคนเป็นความรักที่อยู่ไกล ก็ได้นะคะ The World หมอพูดเลยเนาะบางคนเป็นสภาวะที่หนึ่งนะคะคบอาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศต่างชาติ หรืออยู่ต่างจังหวัดแต่ The World ส่วนใหญ่มันเป็นต่างชาติ หรือสองคุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นคนไกลคนต่างชาติ ต่างอายุนะคะอาจต่างศาสนากับเรา ความสัมพันธ์มันเลยติดแงกไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงด้วยได้ด้วยนะคะ ตรงนี้หรือมันไม่ชัดเจนสักทีก็ได้ มันเป็นความรักที่มันอาจไม่อาจเติมเต็มในความรักความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้นะหมอว่าธาตุดินมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยแล้วสำหรับบางท่านนะคะ เราสมควรที่จะได้เจอความรักดีๆนะคะ Stay optimistic คือความหมายหมอหมอพูดก่อนนะ อ่านะคะหมอมินไม่ได้บอกให้คุณ งมงายกับสิ่งใดนะคะคำว่าศรัทธานะคะตรงนี้เนาะมันก็บวกปัญญานั่นแหละ แต่ถ้าท่านไหนที่คิดว่าเอ้ยเราไม่ไม่น่ามีความสมหวังมันทุกข์มาตลอด เราอาจจะคิดในแง่ลบ ให้เราคิดว่าเออนะคะมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่วันหนึ่งเราจะต้องเจอคนที่ดีเคยเห็นไหมคะพลังงานบวก วันหนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่ใช่ต้องมาเจอเรา ถ้าโชคชะตาวันนั้นมาถึงคนที่ใช่และในเวลาที่ใช่ เขาจะต้องดีเขาจะต้องงดงาม เขาจะต้อง take care เรานะคะอย่างที่เราดูแลเขาไม่ใช่เราหนักอยู่ฝ่ายเดียวเห็นไหมคะ The Hangman เป็นความรักที่เป็นวิบากเห็นไหมคะตรงนี้ Judgment บวก Hangman ที่เรา เอาง่ายๆเสียสละเพื่อผู้อื่นหมอเชื่อว่าคุณทุ่มเทให้ทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะใจ ความรู้สึกความซื่อสัตย์ความดีงามทั้งหลายทุ่มเทละ บางกรณีนะคะเขาเงียบเขานิ่งห่างหายจากคุณ นะคะตรงนี้ นะคะ Emperor อ่าขอไปค่ะ King ถือเหรียญ บางความรักอาจจะมีใจให้ แต่ว่า ทั้งความห่างไกลมันมีส่วนแล้วก็มีอีโก้ได้ด้วย แต่ถ้าคุณยังรักกันไม่ได้หมายถึงประเด็นอื่นนะคะยังรักกันเพียงแต่มันมีปัญหาแล้วเรามีทิฐิมีอีโก้หมอว่า นะคุยกันเถอะค่ะ ถ้าเรายังรักอะนะมันไม่ได้มีมือที่สามเข้ามาแทรกมันมีแค่ความรู้สึกว่าเออ การมีอีโก้มันไม่ใช่ดีนะคะ ทั้งที่ใจเราก็คิดถึงกันอย่างนั้นอ่ะหมอขอดูนิดนึง ที่ผ่านมาเป็นเช่นไร นะคะ ธาตุดินนะคะธาตุดินอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรด้วยกันเองธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธนูลัคนาธนูนะคะ มาดูกันค่ะห้าเหรียญ ที่ผ่านมา เจ็ดไม้เท้านะคะ คิงถ้วยนะคะ สิบไม้เท้า ควีนถ้วย ไฮพรีเทส เด็กถือดาบ เจ็ดถ้วยนะเด็กถือดาบนี่ธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะบางคนก็คุยกับคนอายุน้อยนะคะ อ่าคิงถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ เห็นไหมคะ The Hangman แล้วก็ห้าดาบออกแล้วเนาะหมอถอดเลย คุณเห็นภาวะ Hangman ไหม เป็นความรักที่ เป็นทุกข์ทุกข์ระทมขมขื่นไม่สามารถหันหลังได้แล้วก็ไปต่อไม่ได้บางคนยังติดแงกวนๆเวียนๆกับสิ่งเดิมๆทั้งที่เราทุกข์แล้วเราอยากมูฟออกมาแต่หมอมินว่าบางท่านจะหลุดแล้วนะคะมาชมกันทีนี้เป็นยังไงที่ผ่านมา ที่ผ่านมาหมายถึงห้านาทีที่แล้วเมื่อวานนี้นะคะห้าวันที่แล้วเดือนที่แล้วได้หมดเลย บางท่านหมอจะพูดทีละประเด็นนะคะทีละใบด้วย บางคนไปเจอความรักที่ เขามีทางเลือกตัวเลือกนะคะเขาไม่ได้มีเราคนเดียว สมมุติว่าเขาดีกว่าคุณแน่นอนล่ะค่ะคนเรามันย่อมรู้สึกดีถึงคุยแต่ความรู้สึกดีมันต้องมีพัฒนาถูกไหมคะอ่ารู้สึกชอบชอบก็ต้องรักรักก็ต้องพัฒนานะคะตรงนี้แต่ความรู้สึกดีของเขามันเหมือนเขายังมองหาสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆเจ้าชู้นะคะตรงนี้นะ ความสัมพันธ์นี้และบางท่านนะคะเขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณเลยไม่ว่าคุณคบกับเขานานแค่ไหน สเตนเป็นสภาวะที่ทนซื่อสัตย์จริงใจรักเขาอยู่คนเดียวก็คือคุณไปไปกับกับวนๆเวียนๆกับคนคนนี้มานานและห้าเหรียญคุณช่างรู้สึกความรักโดดเดี่ยวเนาะเหงาเขาไม่เคยใส่ใจไม่เคยหันหลังมามองเราเลยว่าเราจะทุกข์แค่ไหน นะคะรักคนคนนี้เหมือนเราทุ่มเทเท่าไหร่เราก็ขาดทุนเราเริ่มรู้สึกเราไม่มีคุณค่าเลยเนาะกับคนคนนี้นะคะ เขาสามถ้วยเราอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา นะคะสามเศร้าก็ได้ทั้งที่เราไม่รู้ The High Priestess ตรงนี้เขาอาจจะมีคนของเขาก็ได้นะคะ แต่หมอมินว่ายังไงคุณก็พยายามที่จะตัดบางท่านนะคะเริ่มจะตัดได้แล้วหรือความสัมพันธ์ที่เขาดึงใครเข้ามาทั้งที่เรานี่แหละเป็นตัวจริงอยู่กับเขามาก่อนคบกับเขามาก่อนนะคะตรงนี้นะ และความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยมันทุกข์ใจมากมายบางคนก็ดึงใครเข้ามาแล้วบล็อกคุณไปหรือปิดกั้นมีกำแพง มีกำแพงคือนิ่งเงียบบางคนได้แต่ส่องได้แต่มองหรือบางกรณีนะคะมันไม่ได้มือที่สามเลยนะทั้งความห่างไกลความน้อยใจ แล้วพวกคุณรู้สึกต่างคนต่างคิดและมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาเอาแต่ใจนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะอ่ะมาดูกัน นะคะ ดวงความรักธาตุดินเป็นเช่นไร เอ่อหมอทำอะไรหลายอย่างมากนะคะบางครั้งบาง นะคะบางธาตุหมออาจจะลืมได้นะคะตรงนี้นะหมอขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วย อ่ะมาดูกัน นะคะคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหมอเห็นคนโสดมีคนเข้ามาด้วยนะคะคนที่ให้เกียรติเราคนที่ให้ค่าเราสองถ้วยหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แตกต่างคุณความสัมพันธ์มันจะเดินหน้าคุณจะรู้สึกถูกชะตาพิเศษกับเขา นะแต่ว่าเก้าเหรียญบางท่านเริ่มรักตัวเองแล้วนะคะ รู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเองเริ่มมีสติมากขึ้น The Hermit เริ่มคิดได้โอ๊ยเป็นอย่างนี้ไม่เอามันทุกข์ใจนะคะ อ่ะมาดูกัน มาดูกันว่าเป็นยังไงนะขอคนที่มีประเด็นก่อนนะหมอขอสับให้ให้คนที่มีประเด็นมาส่องดูกันว่าถ้าเขานิ่งเงียบเขาไปทำอะไรหรือถ้าเขาไปดีลกับใคร นะคะเขาไปได้ดีมีสุขไหมอะไรประมาณนั้นนะ จัตติกอันนี้ชาวตุลลัคนาตุล เก้าเหรียญนะคะควีนดาบ แปดไม้เท้า The Empress หนึ่งเหรียญ เด็กถือดาบนะคะ Emperor ควีนถ้วยนะคะ อ่าเจ็ดดาบนะคะ ตรงนี้นะ ควีนถือไม้เท้าแล้วก็เจ็ดถ้วย เอาคนที่มีประเด็นถ้าคุณเป็นคนคบคนคุยที่ผ่านมานะคะ หมอมินว่า เขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะนะคะ หมอว่าคุณปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เพราะว่าเขายังไม่คิดจะปักใจกับเรา ให้เขาเลือกต่อไปเลือกไปเถอะค่ะ เพราะว่าเราคงไม่เสียเวลากับคนอย่างนี้อะเนาะ อันนี้สมมุติเราคุยกับใครไม่ว่าจะสามเดือนห้าเดือนเจ็ดเดือนอาจเป็นปีแล้วก็ได้ บางท่านอาจจะเยอะกว่านั้น หมอแค่พูด อ่าใกล้ๆนี้นะคะ แค่ปีนึงแล้วยังไม่ชัดเจนนี้เราก็เริ่มรู้สึกแล้ว เอ้ย เขาไม่ได้มีเราคนเดียว เขาไม่ได้คิดอยากจะปักใจนะคะ สร้างอนาคตหรือมองอะไรไปในทิศทางเดียวกับเรา เขายังแอบทำมาลับลับหลังเรา คุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้ อันนี้หมอว่า นะคะ ปล่อยเขาไปเถอะ แต่บางกรณีนะคะ เป็นความความรักที่คุณอยู่ไกลกัน เป็นคนต่างชาติ ต่างยุคต่างศาสนากับเรา หมอว่าคนคนนี้นะคะ เก้าเหรียญบางครั้ง หมอว่ามันมีบางอย่างที่เขาต้องตัดสินใจ บางคนก็มีอีโก้หนักนะคะ ง้อใครไม่เป็น Emperor เนี่ย ชอบสั่งชอบบอกหรือตีกรอบให้ผู้อื่น นะคะ ไม่ได้ไม่ชอบง้อใครนะคะ คนนี้อีโก้หนัก เขาอาจจะคิดว่าเขาสวย เขาดูดี เขามีเสน่ห์ เขาเลือกใครก็ได้ เขาคุยกับใครก็ได้ นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรานะ คนคนนี้อาจจะมีอีโก้หนักก็ได้ หมอไม่รู้ว่าใครส่องคุณอยู่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ นะคะ ตรงนี้นะ ส่วนบางคนหมอมินว่าเขามีคนของเขาแล้ว เราก็ปล่อยเขาไปอีกเนาะนะคะ ตรงนี้เพราะว่ามีโอกาสที่เราจะเจอคนใหม่อยู่ หรือการรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ตรงนี้นะอาทีนี้หมอขอดูคนโสดบ้าง หรือบางคนหมอมินว่านะคะ เขาอาจจะคุยดีลกับใครมาเยอะแยะมากมาย แต่เขาไม่ได้คิดจะคอมมิตเมนต์กับใคร เหมือนสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานดีกว่า มันมีอะไรหลายๆ อย่างที่แตกต่าง บางคน อายุแตกต่าง หรือบางท่านหน้าตาทางสังคมความห่างไกล ความเติมเต็มมันเลยไม่มี มันขาดบางอย่าง นะคะ ตรงนี้ทำให้ความสัมพันธ์มันมันเป็นไปได้ยากก็ได้นะคะ ทีนี้หมอขอสับไพ่ให้คนโสดนะ นะคะ เพราะว่าดวงความรักมันจะพูดทุกอย่างนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง Judgment นะคะการการหลุดบางอย่าง การตื่นรู้ การมีสติมากขึ้นนะคะ สองถ้วย คนโสดมีเกณฑ์ มีโอกาสได้เจอคนที่รู้สึกถูกชะตาต้องใจกับคุณนะคะ อ่า เห็นไหม สองถ้วยเหมือนกันในพื้นดวงของคุณ ไพ่คุณกระโดดออกมาเลย สองไม้เท้าหมอไม่รู้ว่าคุณรอใคร สองไม้เท้าอาจจะเจอทางสายงานทางสายเพื่อนนะคะ ทางออนไลน์ก็ได้ เด็กถือเหรียญอายุน้อยกว่า นะคะ ในกลุ่มในกลุ่มเพื่อนนะคะ ได้หมดเลยนะ สองไม้เท้า นะคะ แปดเหรียญ ห้าถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ หมอมินว่ามีคนที่โลเลลังเลในความสัมพันธ์นะคะกับคุณเอาแน่เอานอนไม่ได้ คนโลเลลังเลเนี่ยอาจจะเป็นคนเดิมๆที่อาจจะวนกลับมา ถ้าคุณคิดว่าเออมันจบแล้วที่เงียบไปห่างไปหรืออะไรก็ตาม มีคนเดิมๆนะคะที่อยากจะกลับมาคุยกับคุณ ห้าถ้วยเขายังคิดถึงและยังเสียดายบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ตรงนี้ แต่คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ มันมีขึ้นมาด้วยอะนะ อ่า นะคะ ตรงนี้ Magician Emperor Strength หกไม้เท้า แปดไม้เท้า Queen เหรียญ เชื่อไหมคะ คุณเป็น King เหรียญอยู่ตรงเนี้ย และมีใต้สำรับเป็น Hermit ด้วยนะ เอ่อ คนที่นึกถึงกัน ถ้าคุณไม่ได้เกี่ยวกับมือที่สามนะ แค่มีปัญหาคุยกันไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องแล้วเฟดตัวออกมา หมอมินว่าต่างคนต่างคิดถึงกัน ถ้าไม่ใช่คุณก็แปลว่าเขาที่มีทิฐิมีอีโก้หนัก คิดถึงแต่ไปไม่ถึงเพราะว่าปิดกั้นความรู้สึกตัวเองนะคะ ง้อไม่เป็นฉัน ง้อ ง้อใครไม่เก่งนะคะ หรือให้อภัยใครไม่เป็น หมอว่าถ้ามีใจให้กัน ลองเปิดใจคุยดูนะคะ ความมีอีโก้จะไม่ทำให้อะไรมันดีขึ้น ถ้าคุณไม่ได้มีประเด็นเรื่องมือที่สาม เพราะหมอเห็นมาตรงนี้ขึ้นมานะคะ หมอว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่แต่คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคน เอ่อ ง้อไม่เป็นนะคะ ตรงนี้แล้วกันเนาะนะคะ แล้วสองนะคะ คนโสดหนึ่งถ้วยนะคะ อันนี้นะ โสดสนิทเลยมีโอกาสได้พบคนใหม่ๆเข้ามาหนึ่งถ้วยอันเดียวกัน หมอแนะนำคนโสดไปไหว้พระนะคะ ลองเอาดอกบัวสีชมพูนะคะ ตรงนี้เนาะไปสักคู่หนึ่งไปไหว้พระนะคะ แล้ว The Hermit คือการเติมน้ำมันตะเกียงเห็นไหมคะ ขอให้เรามีแสงสว่างแห่งสติปัญญาและความรักเจอใครก็มีแต่ความชัดเจนอย่างนั้นก็ได้นะคะ โสดมีโอกาสได้เริ่มต้นดีลเริ่มต้นคุยกับใครอย่างที่หมออ่านไปเมื่อกี้นี้นะคะสองถ้วย คุณก็มีใจเขาก็เช่นกัน แล้วหนึ่งในนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้มีทิฐิ อาจจะได้คุยได้เคลียร์กันบางอย่าง หรือคนที่นิ่งไปเงียบไปห่างไปมีเกณฑ์ได้คุยกันนะคะ เพื่อนๆค่ะบางคนไม่ได้คุยกันสักพักนึงอาจจะคิดว่าจบไปแล้ว อันนี้หมอพูดถึงคนโสดมันมันมีโอกาสนะคะแต่ไม่รู้ตรงกับท่านไหนนะ มันเป็นดวงโดยรวมและคนที่อายุแตกต่างคุณต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรือเป็นคนที่นะคะ คนที่อยู่ห่างไกลได้ด้วย เป็นคนต่างชาติก็มีนะคะ หรือบางคนยังวนยังเวียนนะ หมอพูดเลย ยังวนยังเวียนตัดกันไม่ขาดสำหรับบางกรณีนะ Judgment เป็นไพ่วิบากนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณอยากได้ คุณอยากได้อะไรให้มันชัดเจนนะคะ เนี่ย คุณพยายามที่จะตัดแหละ พยายามที่จะ move นะ อ่า หมอขอดูต่อนะ เขาคิดยังไงกับคุณมา เอาคน คนโสดก่อนนะคะ คนโสด เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะดีลอยู่นะคะ หรือดีลกันอยู่เนี้ย คุยกันอยู่นะคะ หนึ่งเหรียญ คิงเหรียญ อืม ห้าเหรียญมีคนน้อยใจคุณนะคะ มีคนคิดถึงคุณนะ เนี่ยคนโสดทำไมขึ้นมามีคนเดิมอยากวนกลับมานะคะ เนี่ย อืม เนี่ย แต่คนคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้นะคะ ง้อไม่เป็นใจลึกๆก็อยากคุยกับคุณ เนี่ย หมอมินว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ค่ะ เนี่ย อยาก อยากจะทัก อยากจะทายหรืออะไรที่คุณส่งข้อความหรืออะไรก็ตามเขาเห็นนะคะ แต่เพียงแต่ มันเหมือนคำว่าปากโกรธแต่ใจคิดถึงนะคะ <laughs> ไม่รู้จะ ไม่รู้จะใช้คำไหนดี มีคนส่องคุณด้วย เป็นคนเดิมๆนี่แหละ นะคะ เนี่ย คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างลังเลและโลเลสับสน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ซับซ้อนกับตัวเอง ทั้งที่รู้ว่าคุณก็คือนะคะ คนที่ใช่นั่นแหละ ดูแลเขาดี คุณคือความเติมเต็มและอบอุ่น หรือบางท่านอยู่กันเป็นแฟน พูดเรื่องอนาคตเป็นครอบครัวแล้ว หรือคบกันแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเติมเต็มเขาได้ค่ะ ตรงนี้นะ คนโสดกลับกลายเป็นว่ามีคนเดิมๆอยากอยากกลับมานะคะ ตรงนี้แล้วหมอขอพูดถึงคนมี มีประเด็นด้วยเลย คนมีประเด็นก็เช่นกัน หมอเห็นนะคะ ตรงนี้มีคนอยากวนกลับมา อยากพูด อยากคุย นะ อยากสื่อสารกับคุณ คนที่เคยลังเล คนที่เคยโลเล หรือคนที่ห่างเงียบไป อยากคุยกับคุณนะคะ แต่คนคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้หน่อยๆนะคะ ด้วยด้วยนะ เป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างอายุกับคุณ นะคะ หรือบางท่านเป็นคนใกล้ตัว วนๆเวียนๆไปๆกลับๆกับคนเดิม อ่า โสดก็มีเกณฑ์ได้พบคนที่รู้ใจ ได้พูดได้คุยนะคะ ได้เริ่มต้นคุย อันนี้นะ มีคนน้อยใจคุณด้วยนะ อ่า มาดูกันแนวโน้มความสัมพันธ์ นะคะ ปักหลังจะเป็นเช่นไรก็คือสั้นๆนะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้า มา มาดูกันใหม่อีกนะคะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ ใบแรก Judgment เห็นไหมคะ ธาตุดิน เอ่อ บางท่านตัดกันไม่ขาดยังวนยังเวียน หรือไพ่เนี้ยมันต้องดูขยายนะคะ หมอมินว่าบางคนถ้าไม่ชัดเจนคุณเริ่มอยากมูฟแล้วหกไม้เท้า อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากกลับมารักตัวเองเห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือการรักตัวเอง Love yourself first ขึ้นมา ก้าวเหรียญการอยู่กับตัวเอง การโฟกัสในสิ่งที่เราจะทำมุ่งหน้านะคะ เรื่องของเราดีกว่า ถ้าผมไม่ได้ขีดคุณก็บอกว่าคุณอยู่ได้นะ สบายใจด้วยอยู่คนเดียว นะคะ ถ้าเป็นความรักแล้วมันทุกข์ จัติกนะคะ ไพ่ตรงนี้นะ คุณมีมาตรฐานในการที่จะคัดกรองคนที่เข้ามานะคะ สำหรับคนโสด ดวงคุณก็มีเสน่ห์นะคะ แต่คนที่ใช่อาจจะยังไม่มา คนที่มาอาจจะยังไม่ใช่ไม่ตรงใจนะคะ ตรงนั้นได้ด้วย ไนท์ถือเหรียญ คิงถ้วย The Fool Queen ถือไม้เท้า The Empress นะหมอมินไม่รู้ว่าคุณรอคุยรอเคลียร์อะไรกับคน ที่ห่างไปนะหรือคนที่เงียบนิ่งนะคะบางสิ่งบางอย่างสี่ไม้เท้า สิบเหรียญ Strength หกถ้วยอ่ะชาวธาตุลมอ่าขออภัยค่ะชาวธาตุดิน คุณไม่พ้นคนเดิมๆเลยนะที่จริงคุณอยาก move แล้วนะเห็นไหมคะหกดาบหกไม้เท้าก็ไม่ต่างกันเพียงแต่หกไม้เท้าเรากล้าที่จะมุ่งไปสู่เส้นชัยของเราคือชัยชนะหกดาบคือการหลุดออกมาในสิ่งที่มันมันว่างเปล่าคุณเห็นไหมที่จริงไพ่ทุกใบมันมีตำนานนะท่านไหนที่ชอบนะคะ ตรงนี้ที่จริงมันเป็นไพ่ที่ฝ่ากระแสลมผ่านไม่รู้ภูเขาผ่านเกาะกี่ลูกเราพายเรือให้เขานั่งเราเหน็ดเราเหนื่อยเขาไม่เคยใส่ใจเราคือเราพยายามเพื่อเขาทุ่มเทให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว The Hanged Man ค่ะคือความทุกข์ที่คุณได้รับ แต่เขาไม่เคยใส่ใจคุณเลยบางคนนะคะ หรือบางกรณีก็วนเวียนเนี่ยเห็นไหม Strength นะคะกับหกถ้วยวนเวียนกับสิ่งเดิมๆแต่มันไม่ชัดเจนกับคุณคุณพยายามที่จะตัดตรงนี้ หมอมินว่า รักตัวเองให้มากนะคะ Love yourself first มันขึ้นเนี่ย ส่วนโสดจริงๆหมอว่านะคะคุณจะมีโอกาสได้พบเจอความรักนะคะครั้งใหม่คนที่คู่ควรกับคุณ คู่ควรที่เราทุ่มเทให้เขาก็ทุ่มเทกลับเหมือนจัติกเนี่ยนะคะให้และได้รับพอๆกัน นะคะตรงนี้ถ้าตรงไหนมันอยู่แล้วไม่แฟร์คุณก็ไม่อยากอยู่ไม่มีใครอยากอยู่หรอกค่ะโดนเอาเปรียบความรักให้และได้รับพอๆกันหมอขอสรุปสุดท้ายเลยแนะนำนะคะ อ่าสุดท้ายนี้จะแนะนำยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ วิว หกไม้เท้า The Sun เห็นไหมคะ หมอมินว่ามันมันหมดแล้วล่ะความทุกข์ของคุณคุณจะมุ่งมุ่งหน้าสู่ชัยชนะของคุณมุ่งหน้าสู่ The Sun ความสุขความสว่างความสดใสของคุณนะคะไม่อยากจะทุกข์ตรงนี้ละโชคชะตานะคะมันไม่หยุดนิ่งแล้วมันหมุนอยู่ตลอดเวลาถ้าคนไหนไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปคุณหลุดแล้วค่ะใครก็ตามที่เราทุ่มเทแล้วเราน้อยน้อยเนื้อต่ำใจเขาไม่เห็นค่าของเราก็ปล่อยไปเราจะนั่งอยู่ตรงนี้บนบัลลังก์ของเราโฟกัสในสิ่งที่เราจะทำโชคชะตาจะนำใครในอนาคตเข้ามาหาคุณเอง นะคะตรงนี้แต่บางท่านยังวนเวียนกับสิ่งเก่าๆที่หมอเห็นแต่บางคนหมอว่าคุณหลุดและคุณพอละคุณไม่รอใครละคุณจะมุ่งหน้าสู่ชัยชนะของคุณ สู่ความสำเร็จของคุณค่ะ นะหมอมินว่าโสดมีเกณฑ์ได้พบคนที่ เข้าใจคนที่เกื้อกูลคุณคนที่ทำให้โลกสดใสนะทำให้ความรักคุณมั่นคงขึ้น นะบางกรณีอันนี้หมอต้องพูดนะคะวนเวียนกับสิ่งเดิมๆที่คุณพยายามที่จะตัดออกไป นะคะมันค่อยๆทำมาเนาะนะคะแต่บางกรณีหมอเห็นมีคนเดิมๆที่ห่างไปเงียบไปวนกลับมาคุยแต่ตอนนั้นหมอว่ามันดีเลยละคุณจะอยู่ได้ละเก้าเหรียญสบายดีด้วยรวยด้วยมีเงินมีทองเผลอๆคุณมีคนมาคุยใหม่แล้วสองถ้วยนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะธาตุดินอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ไอ ดี ไลน์ นะคะ อยู่หน้าจอใต้คลิปก็มีนะคะ ตอนนี้แอดไลน์ไม่ได้นะคะ ของหมอเพื่อนเต็มนะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าหมอเคลียร์แล้วล่ะนะคะ ตรงนี้เนาะ บางคนบอกเพื่อนเต็ม แอดไม่ได้ บางครั้งไลน์หมอไม่เด้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ